สวัสดีครับพวกเรากลุ่ม Ting ครับผมแล้ววันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับ บุ่งตาหลั่ว ครับผม บุ่งตาหลั่วคือสถานที่ออกกำลังกายที่ใหญ่ที่สุดในโคราชเราเลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ว่าที่บุ่งเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างเรา
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปรอบๆนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
ใช่ไปออกกำลังกายกันดีกว่ากับเพื่อนไป
ให้อาหารปลาไหม เจอกัน แล้วคุณจะคอยดู
ไป ครับผมสำหรับตรงนี้เนาะเขาก็จะเรียกว่าลานรวมใจครับผมก็คือสำหรับให้กับคนที่ออกกำลังกายมาเหนื่อยๆแล้วครับไม่ว่าจะวิ่งมาหรือปั่นจักรยานมาเหนื่อยตรงนี้ก็จะมาพักผ่อนกันครับเขาก็จะมาวาดรูประบายสีกันเนาะส่วนมากครับผมก็หลากหลายวัยเลยนะฮะมาอยู่กันตรงนี้ ครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆแถวนี้กันดีกว่าครับผม ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับน้องๆที่มาวาดรูปตรงนี้กันดีกว่าครับน้องพี่ขออนุญาตคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวหันเข้ากล้องนิดนึงน้องชื่ออะไรฮะ
ชื่อปุ๋ยค่ะ
น้องปุ๋ยนะฮะ
วันนี้มาทำอะไรครับผม
มาเฝ้าเพื่อนระบายสีค่ะ
ขอบคุณระบายสีเฉยๆปกติมาบุ่งบ่อยไหม
อ๋อ
ไม่ค่อยบ่อยค่ะ
ไม่ค่อยบ่อยมานานๆทีมา
ใช่
อาทิตย์หนึ่งนี่มากี่ครั้งระบุได้ไหม
แต่เพื่อนจะชวนมาค่ะ
อ๋อแล้วแต่เพื่อนชวนมา
ถ้ามาส่วนมากทำอะไรครับผม
วิ่ง
วิ่งมาออกกำลังกายอย่างงี้เนาะรักสุขภาพไงแต่วันนี้มาออกกำลังกายมาระบายสีเฉยๆเนาะมีอะไรเดี๋ยวขอชมผลงานหน่อยได้ไหม ไหนใครทำอะไรบ้าง
ตังทำไมตังอะเนี่ย
โอ้
แล้ว
นะ
อ๋อเลยครับ
น้องมาลีนะฮะนั้น มีโดเรมอน โอเค
อันนี้ น้อง เห็นไหมครับ
ครับผมสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะฮะก็เป็นมุมสำหรับเด็กน้อยนะโบ๊ทเนาะ
ใช่ครับใช่
ตรงนี้ก็จะมาดูตรงนี้กันเลยตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นสำหรับน้องๆฮะส่วนฝั่งขวามือเนี่ยนะฮะลองมองไปที่ฝั่งขวามือจะเป็น
ใช่ครับ เป็นตรงที่เด็กน้อยวาดรูปนะครับซึ่งเด็กก็
ยังไม่มา
ยังไงมามันไปเล่นตรงนู้นอยู่
เราจะมาคุยกับน้องๆว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกับการมาเล่นที่นี่
มาดูกันเลยครับ
ตามมาเลยฮะเอาน้องน้องน้องอย่าเพิ่งไปครับ น้องคนนึงขอหนึ่งน้องครับ
นี่ ครับ
พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวเนาะ
นี่คือสุขภาพของเรานะครับ
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับผม
ชื่ออัศราพัฒน์จันทรีสุค่ะ
อ๋อชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
โอ้โห
แพรวา
อ๋อน้องเพวาน้องเพวามาบุ่งบ่อยไหมครับ
แต่ว่า
มันปกติในสัปดาห์หนึ่งมากี่วันครับ
มาพ่อที่พ่อหยุด
มาอ๋อคุณพ่อหยุด
อ๋อวันนี้มาทำอะไรครับวันนี้มาทำอะไร
มาวิ่ง
โอ้มาวิ่งเล่น
มาวิ่ง ได้กี่รอบแล้วครับนี่
หลายรอบ
หลายรอบแล้วด้วยนะครับผม
ตรงนี้มาบ่อยไหมมาเล่นสนามเด็กเล่นตรงนี้บ่อยไหมหรือว่าส่วนมากไปทำอะไรมาบุ่งส่วนมากไปทำอะไร
มาวิ่ง
อ๋อมาวิ่งอย่างเดียว
มาวิ่งอย่างเดียว แต่ว่าวันนี้ มาสนามเด็กเล่นก่อนใช่ไหมไม่มีอะไรทำโอเคครับขอบคุณน้องเทวามากสวัสดีกล้องด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับผม ครับผมสำหรับตรงนี้เนาะเขาก็เรียกว่า ลานนวมินทร์นะฮะลานนวมินทร์อย่างที่เห็นเลยด้านหลัง
ใช่ครับ
เป็นลานอเนกประสงค์ของที่นี่ฮะเขาจะมาจัดงานไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชขึ้นบ้านใหม่อะไรก็ตามครับมาที่นี่เลย
อันนี้งานอะไรครับอันนี้เขาจัดงานอะไร
วันนี้เขามีงานแต่งครับผมโอ้พอดีไม่กล้าเข้าไปสัมภาษณ์เขาเกรงใจงานค่อนข้างใหญ่โต
โอเคนะครับ
ครับผมข้างหลังตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำแต่ว่าเขาปิดไปแล้วฮะตอนนี้ไม่ให้ใช้
คุ้นๆเหมือนที่เป่าปีพระอภัยมณีสักอย่างครับตรงนี้ครับผมเลยเนี่ย
ไม่น่าจะใช่นะครับผม
<laughs>
ครับผมก็ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งเนาะก็ให้คนมา enjoy กันส่วนมากก็จะมาเตะบอลตีแบดอะไรก็ว่าไปแล้วแต่เขา แล้วต่อไปเราไปให้อาหารปลากันดีกว่าเนาะมันมีหลายที่มากฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวผม ไปเอาขนมปังแป๊บนึงนะครับผม ปลากันครับ
เดี๋ยวเราจะไปเจอคุณแหลมกันตรงนู้นฮะคุณแหลมกำลังออกกำลังกายรออยู่เดี๋ยวเราไปเจอกันฮะ
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นลานกีฬานะครับ เป็นลานกีฬาเพื่อสุขภาพนะครับ ก็จะอยู่ด้านนี้ครับ
เราจะไปสาธิตการออกกำลังกายให้ดู
ครับเราจะไปสาธิตการออกกำลังกายให้ดูนะครับ
ครับ
เชิญเลยครับผม นี่ครับก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
หายไปด้วยหายไปด้วย
นี่ก็จะมีหลายชิ้นเลยนะครับ
นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงสะพานนะครับที่อยู่ระหว่างสองฝากฝั่งของบุ่งตาหลั่วนะครับผม
ครับ
เรากำลังจะเดินไปไหนครับไปให้อาหารปลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรายังไม่ถึงที่ให้อาหารปลาเลย
อ๋อ ตอนนี้กำลังจะเดินข้ามฟากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม
ครับ
ซึ่งคนก็กำลังจะเดินไปให้อาหารปลากันเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนั้นนะครับ
ไป ครับผมสำหรับตรงนี้เนาะนอกจากบุ่งเลยนอกจากจะเป็นที่วิ่งที่ปั่นจักรยานที่ออกกำลังกายแล้ว
ใช่ครับ
ยังมีความสนุกทางน้ำนะฮะอย่างที่น้องๆเขาทำให้ดูน้องๆทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวต้องรอเขาขี่วนกลับมานะครับผม
ครับ มีเรือ ให้พายกันเล่น เดี๋ยวเราไปถามว่ากี่บาท เนาะ
ครับ
จะได้รู้กัน
มาแล้วครับผม
เดี๋ยวเราจะไปถาม คนขายเรือ พาไปสัมภาษณ์คนขายเรือ
คนให้เช่าเรือ
อ๋อคนที่เช่าเรือคุณป้าสวัสดีครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมครับผมทำงาน
สวัสดีครับ
ค่ะว่าไงล่ะคะ
ครับ จะถามว่า อันนี้บริการเช่าเรือใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดคนที่สนใจจะมาเช่าเรือนี่คิดราคาอะไรยังไงครับคุณป้า
อ๋อก็ ลำหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมง50 บาทค่ะชั่วโมงหนึ่ง90
นั่งกันดีกว่าเพื่อน นั่ง
<laughs>
ครึ่งชั่วโมง50 บาท
ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งก็90
ค่ะ
อันนี้ก็คือต้อง
ก็ได้บัตรสมาชิกเลย
อ๋อมีบัตรสมาชิกด้วย
ค่ะ
มี
เสร็จแล้วต่อไปมาคราวหน้าก็
อ๋อมีส่วนลด
ครึ่งใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
จะมีส่วนลด
นั่งฟรีนะครับผมคราวหน้านั่งฟรี
ไม่ใช่แล้วก็ช่วยตังค์คุณป้าเขาหน่อย
เราก็จะมีลงแต้มสะสมค่ะ
อืม
ครึ่งชั่วโมงก็หนึ่งแต้มสะสมสะสม
โอเคครับ
ลงฟรีไว้ลงฟรี
อ๋อ โอเคเป็นโปรโมชั่นเนาะสำหรับถ้าเสร็จ่ยังไงโปรโมชั่นขอบคุณมากครับว่า
ใช ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ครับผม นอกจากบุ่งตาหลั่วของเราที่จะเป็นสถานที่ออกกำลังกาย ก็ยังมีที่ให้อาหารปลาด้วยนะครับ พวกเราได้บุญกันครับ จิตใจดีครับ เอาเพื่อน
โอ้ มาช่วยกันให้
ปลานะครับ ๆด้วยกันครับ โอ้โห อุ้ย
ปลาโคตรเยอะเลย ไอ้เหี้ยบอลอยากเล่นเบ็ด ครับผมสำหรับตอนนี้ก็มาช่วงท้ายรายการแล้วเนาะหลังจากวันนี้เราก็ได้รู้จักกับบุ่งตาหลั่วกันมาเยอะแล้วนะฮะเราก็ไปออกกำลังกายมาจนเหนื่อยแล้ว
ท้ายแล้วเหรอ
ท้ายแล้วครับผมเรา
ยังฟิตอยู่เลยเนี่ย
เสียใจมากที่จะต้องจากกันไปก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะฮะหันมารักสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ยังไม่หมดเลยใช่ไหม ครับผม
การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีครับสิ่งที่ดีต่อตัวเราและเพื่อนๆรอบโลกด้วยเนาะดีกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะฮะ ครับผมอย่าลืมคอนเซ็ปต์ของเรานะฮะมาออกกำลังกายกันเถอะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ